กีบกและคอยเนื้อ กีเอะคะแนน
ค่ะสุนัขหรือแมวที่บ้านอะไรเงี้ย
เลือกจะตอบสุนัขออกมาก่อนด้วยนะคุณผู้ชม ที่บ้านมีกี่ตัว
มีตัวหนึ่งค่ะที่เลี้ยงไว้ชื่อน้องนุนิน
ชื่ออะไรนะ หนูนิน
ใช่
ไหนบอกรักนินทำไง
หนูแม่รักหนูนะปู โอ้แม่รักหนูนะ
ต้นจะได้แข่งกันไหมเนี่ย ใครที่คุณจะบอกรักก่อนนอน ชนะ
แฟนค่ะ
แฟน อันดับหนึ่งเลย พี่มุกตัดสินใจเลยพี่มุกจะเล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองก็ได้มั้งเอาเล่นเองค่ะที่ชอบบอกว่าที่บอกเลยนะอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เหมือนว่ารักรักอะไรอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยแต่มันเอาคืนไม่ได้เอามันพูดไม่ได้โอเค
เล่น
โอ้ยขนาดนี้เรารู้ทั้งโลกแล้ว
ที่บอกเลยนะอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เหมือนว่ารักรักอะไรอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยแต่มันเอาคืนไม่ได้เอามันพูดไม่ได้โอเค
โอ้ยขนาดนี้เรารู้ทั้งโลกแล้ว
ที่บอกเลยนะอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เหมือนว่ารักรักอะไรอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยแต่มันเอาคืนไม่ได้เอามันพูดไม่ได้โอเค
โอ้ยขนาด